ที่สมเด็จพ่อกล่าวไว้ว่าถอยก้าวหนึ่ง
ค่ะ
คือถ้าหากว่าไม่ว่าเราจะถูกหรือผิดก็ตาม แต่การหลีกเลี่ยงปะทะกัน เราควรที่จะถอยก้าวหนึ่ง
อืม
เรายอมที่จะจบที่ใจของเรา
อืม
สงบจบที่ใจ แล้วเมตตา
อ
เมตืตาในการที่เราจะคิดดีกับเขามองเขาในแง่ดี
ม
คือแง่บวก เมื่อใจเราดีปัญญาญาณเราจะเกิดเอง
อื
มันไม่จำเป็นที่จะต้อง
ม
อ่า ให้ถูกใจเรา แต่ในขณะเดียวกันทำอย่างไรที่จะรักษาใจของเรา อันนี้สำคัญกว่า
อืม
เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปให้ เอ่อ คนอื่นเนี่ยเขาถูกใจเรา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราทำยังไงที่จะรักษาใจเราให้มันดี
อืม อืม
นั่นน่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด พอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย อย่าเพิ่งมองว่าใครถูกใครผิด แต่ให้มองว่าใจเราดีไหมตอนนี้ ในทุกๆครั้งที่เรา
อืม
เอ่อ กระทบทางตา กระทบทางหู กระทบทางจมูก อืม คือตาหูจมูกเนี่ย สามตัวเนี่ยมันเด่นที่สุดในระหว่าง อ่า ระหว่าง
ระหว่างวันในการใช้ชีวิต
ระหว่างผัสสะ ใช่ นั้นเราจำเป็นมากๆเลยนะลูก ที่จะต้องมีสติรู้เท่าทันผัสสะที่มากระทบ มันคือบททดสอบใจของเรา คุณธรรมที่ใจของเรา ลูกเป็นพระโสดาบันแล้วหรือยัง ถ้าลูกยังไม่ใช่พระโสดาบัน ลูกก็จะมองหาข้อถูกข้อผิด ซึ่งมันไม่มีวันจบ
อืม
ข้อความเป็นจริงแล้วพระพุทธองค์กล่าวว่า บุคคลใดก็ตาม จิตนี้ปรุงแต่งไปตามผัสสะที่มากระทบ
อืม
ทั้งถูกใจและไม่ถูกใจ แต่ผู้มีสติสัมปชัญญะตื่นอยู่ ย่อมวางใจเป็นกลางได้
อืม
มันก็ไม่มีถูกหรือผิด
ค่ะ
ไม่มีชอบหรือไม่ชอบ
อืม
ใจมันเป็นกลาง มันเข้าใจทั้งสองฝ่าย และเปรียบอุปมาเหมือนกับเหรียญยังมีสองด้าน
ค่ะ
เราจะเป็นเหรียญด้านใดด้านหนึ่ง เราก็ยังอยู่ในกรอบนั้น
อืม
แต่ถ้าเราไม่อยู่ในกรอบนั้น เราเป็นคนหยิบเหรียญเสียเอง
อื
อ่า เราเป็นเจ้าของเหรียญ
ม
ดีกว่าที่เราจะไปเป็นเหรียญ
อืม
ด้าน ด้านใดล่ะ
ด้านใดด้านหนึ่งใช่
อ่าใช่ไหมเออ